ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสงฆ์ ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีด้วยเสียงเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ หก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้มาจากพระสุตตันตปิฎก อยู่ในขุททกนิกาย คาถาธรรมบท อยู่ในบัณฑิตวรรคจะเป็นเรื่องการฟังธรรม ส่วนในอัตตวรรคนะคะ จะเป็นสองเรื่องสั้นๆ เรื่องแรกก็คือการกระเสือกกระสนเพื่อจะทำลายสงฆ์ เรื่องที่สองก็คือเรื่องพระกาลเถระนะคะ ทีนี้เรามาฟังเรื่องแรกกันก่อน อยู่ในบัณฑิตวรรคนะคะ เป็นเรื่องการฟังธรรม พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภการฟังธรรม ตรัสพระธรรมเทศนาว่า อปฺปกา เต มนุเสสุ เป็นต้น ดังได้สดับมาพวกมนุษย์ผู้อยู่บนถนนสายเดียวกันในกรุงสาวัตถี เป็นผู้พร้อมเพรียงกันรวมกันเป็นคณะแล้วถวายทาน จากนั้นก็ร่วมกันที่จะทำการฟังธรรมตลอดคืนยังรุ่ง แต่ก็ไม่อาจจะฟังธรรมตลอดคืนยังรุ่งได้แม้ทั้งหมด บางพวกเป็นผู้อาศัยความยินดีในกามคุณก็กลับไปเรือนเสียก่อน บางพวกเป็นผู้อาศัยโทสะ แล้วก็หลีกไปเพราะไม่ได้อย่างใจ บางพวกก็เป็นผู้ที่ง่วงเต็มที่นั่งสับประงกอยู่ในที่นั้นนั่นเอง ไม่อาจจะฟังธรรมได้ ในวันรุ่งขึ้น พวกภิกษุยังถ้อยคำให้ตั้งขึ้นในโรงธรรม เจาะจงถึงเรื่องนั้น พระศาสดาเสด็จมาก็ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยเรื่องชื่อนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดา สัตว์เหล่านี้อาศัยภพแล้ว เลยข้องอยู่ในภพนั่นเอง คำว่าข้องอยู่ในภพก็คือติดอยู่ในภพในชาตินั้นนั่นเองนะคะ โดยดาดดื่นก็คือโดยมากมายหรือเต็มไปหมด ผู้ที่ถึงฝั่งมีจำนวนน้อย เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงได้ตรัสพระคาถาว่า อปฺปกา เต มนุสฺเสสุ เป็นต้น แปลความว่า บรรดามนุษย์ ผู้ถึงฝั่งก็คือการบรรลุพระนิพพาน มีจำนวนน้อย แปลว่าไม่มาก มีนิดหน่อยเท่านั้น ฝ่ายประชา นอกนี้เลาะไปตามตลิ่งอย่างเดียว คือไม่สามารถข้ามไปถึงฝั่งอันได้แก่พระนิพพานได้ ได้แต่เพียงลัดเลาะไปตามตลิ่ง คืออยู่กับสักกายทิฏฐิของตน ข้ามฝั่งไปไม่ได้ ก็ชนเหล่าใดแล ประพฤติสมควรแก่ธรรม ในธรรมที่เรากล่าวชอบแล้ว คือเป็นผู้ที่ประพฤติสมควรแก่ธรรม เช่นการเข้าหาสัตบุรุษ การฟังธรรม แล้วบำเพ็ญปฏิปทา ก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเอง โดยให้เหมาะสมแก่ธรรมนั้น เพื่อกระทำมรรคผลให้แจ้ง คนเหล่านั้นล่วงบ่วงมารที่ข้ามได้ยากอย่างเอกแล้วจักถึงฝั่ง หมายความว่าชนเหล่านั้นเมื่อประพฤติปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ชอบแล้ว ย่อมล่วงเลยบ่วงของมาร ซึ่งข้ามได้ยากนักแล้วนั่นแล ก็จักถึงฝั่งก็คือพระนิพพาน ในเวลาจบพระธรรมเทศนา ชนเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องการฟังธรรมก็จบลงเท่านี้นะคะ ต่อไปจะอยู่ในอัตตวรรคนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องกระเสือกกระสนเพื่อทำลายสงฆ์ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภการกระเสือกกระสนเพื่อจะทำลายสงฆ์ แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนาว่า สุกรานิเป็นต้น ความพิสดารว่า พระเทวทัตกระเสือกกระสนเพื่อจะทำลายสงฆ์ วันหนึ่ง พระเทวทัตเห็นพระอานนท์เที่ยวบิณฑบาตอยู่ บอกความประสงค์ของตนที่จะแยกภิกษุสงฆ์แก่พระอานนท์ พระอานนท์เถระได้ฟังข่าวนั้นแล้วก็ไปสู่สำนักของพระศาสดา ได้กราบทูลพระศาสดาว่า พระเจ้าข้า เวลาเช้า ข้าพระองค์คลองสบงที่เวรุวัน แล้วถือบาตรจีวรเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาตพระเจ้าข้า พระเทวทัตได้เห็นข้าพระองค์เที่ยวบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์แล้ว จึงเข้ามาหาข้าพระองค์ได้กล่าวคำนี้ว่า อาวุโส อานนท์ จำเดิมแต่วันนี้ ฉันจะทำอุโบสถและสังฆกรรม แยกจากพระผู้มีพระภาคเจ้า แยกจากภิกษุสงฆ์ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า วันนี้พระเทวทัตจักทำลายสงฆ์ คือจักทำลายอุโบสถ และสังฆกรรมแยกจากพระองค์ เมื่อท่านพระอานนท์กราบทูลอย่างนี้แล้ว พระศาสดาทรงเปล่งพระอุทานว่า ความดีคนดีทำง่าย ความดีคนชั่วทำยาก ความชั่วคนชั่วทำง่าย ความชั่วอริยบุคคลทำได้ยาก แล้วก็ตรัสว่า อานนท์ขึ้นชื่อว่ากรรมไม่เป็นประโยชน์แก่ตนทำได้ง่าย กรรมอันเป็นประโยชน์แก่ตนทำได้ยากหนักหนา แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า สุกรานิ อสาทูนิเป็นต้น แปลความว่า กรรมอันไม่ดีและไม่เป็นประโยชน์แก่ตน คนทำง่าย กรรมใดแลเป็นประโยชน์แก่ตนและดี กรรมนั้นแลทำได้ยากอย่างยิ่ง อรรถกถาจารย์อธิบายว่า กรรมอันไม่ดีคือมีโทษ และเป็นไปเพื่ออบาย ชื่อว่าไม่เป็นประโยชน์แก่ตน กรรมเหล่านี้ทำง่าย ฝ่ายกรรมใดชื่อว่าเป็นประโยชน์แก่ตน ชื่อว่าดี ด้วยอรรถว่าหาโทษมิได้ คือเป็นไปเพื่อสุคติ และเป็นไปเพื่อพระนิพพาน กรรมนั้นทำแสนยาก ราวกับทดน้ำแม่น้ำคงคา อันไหลไปทิศตะวันออกให้ไหลกลับฉะนั้น ในการจบพระธรรมเทศนา ชนเป็นอันมากได้บรรลุโลกุตตรผล มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องกระเสือกกระสนเพื่อจะทำลายสงฆ์ก็จบลงแค่นี้นะคะ เรื่องต่อไปก็อยู่อยู่ในอัตตวรรคนะคะ เรื่องพระกาลเถระ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระกาลเถระ แล้วตรัสพระธรรมเทศนาว่า โยสาสนังเป็นต้น ดังได้ยินมา หญิงคนหนึ่งในกรุงสาวัตถี ตั้งอยู่ในที่แห่งมารดาทำนุบำรุงพระกาลเถระนั้นอยู่ พวกคนในเรือนแห่งผู้คุ้นเคยของหญิงนั้น ฟังธรรมในสำนักของพระศาสดาแล้วก็กลับมาเรือน พากันสรรเสริญว่า โอ้ ชื่อว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอัศจรรย์ โอ้ พระธรรมเทศนาก็ไพเราะ หญิงผู้เป็นมารดานั้นได้ฟังถ้อยคำของพวกคนนั้นแล้ว จึงบอกแก่พระกาลเถระว่า ท่านเจ้าข้า ดิฉันอยากจะฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาบ้าง พระกาลเถระจึงห้ามว่า อย่าไปที่นั้นเลย หญิงนั้นในวันรุ่งขึ้นก็ขออีก แม้อันพระกาลเถระนั้นห้ามอยู่ถึงสามครั้ง ก็ยังอยากจะไปฟังอยู่นั่นแล ถามว่าก็เพราะเหตุใดพระกาลเถระถึงได้ห้ามหญิงนั้นเสีย ตอบว่า เพราะพระกาลเถระมีความเห็นว่าถ้าอุบาสิกานี้ได้ฟังพระธรรมเทศนาในสำนักของพระศาสดาแล้วจักแตกจากเรา เหตุนั้นจึงได้ห้ามนางไม่ให้ไปฟังธรรมของพระศาสดา วันหนึ่ง หญิงนั้นบริโภคอาหารเสร็จแล้ว สมาทานอุโบสถแล้ว ก็สั่งบุตรีไว้ว่า แม่เจ้าจงอังคาสพระผู้เป็นเจ้าให้ดี ก็คือให้ถวายอาหารเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์รูปนี้นะคะ แล้วนางก็ได้ไปยังวิหารแต่เช้า ฝ่ายบุตรีก็เตรียมอังคาสพระกาลเถระโดยเรียบร้อย เมื่อพระกาลเถระมาถึง เธอก็ถามว่า อุบาสิกาผู้ใหญ่ไปไหน ก็คือถามว่าแม่ไปไหน นางก็ตอบว่ามารดาไปวิหารเพื่อฟังธรรม พระกาลเถระเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ทุรนทุราย เพราะความกลัดกลุ้มอันตั้งขึ้นภายใน นึกว่าเดี๋ยวนี้อุบาสิกานั้นแตกจากเราแล้ว ดังนั้นพระกาลเถระจึงรีบไป เห็นหญิงนั้นนั่งฟังธรรมอยู่ในสำนักของพระศาสดา จึงกราบทูลพระศาสดาว่า พระเจ้าข้า หญิงคนนี้เขลาไม่เข้าใจธรรมกถาอันละเอียด ขอพระองค์อย่าตรัสธรรมกถาอันละเอียด ซึ่งประดับด้วยสภาวธรรม มีขันธ์เป็นต้น ตรัสแต่เพียงทานกถาหรือศีลกถาแก่เขาก็พอ พระศาสดาทรงทราบอัธยาศัยของเธอแล้วก็ตรัสว่า เธอเป็นคนปัญญาโฉด อาศัยทิฏฐิอันชั่ว ห้ามปรามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เธอพยายามเพื่อฆ่าตนเอง แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า โยสาสนัง อะระหะตังเป็นต้น แปลความว่า บุคคลใดปัญญาโฉด อาศัยทิฏฐิอันชั่วช้า คัดค้านคำสั่งสอนของพระอริยบุคคล ผู้อรหันต์มีปกติเป็นอยู่โดยธรรม บุคคลนั้นย่อมเกิดมาเพื่อฆ่าตน เหมือนขุยแห่งไม้ไผ่ อรรถกถาจารย์ท่านอธิบายว่า บุคคลใดปัญญาโฉด คือเป็นผู้ที่เขลาเบาปัญญา อาศัยทิฏฐิอันชั่ว ก็คือมีความเห็นผิด ห้ามปรามพวกคนผู้กล่าวอยู่ว่าจงฟังธรรมก็ดี หรือจักถวายทานก็ดี เพราะอะไร เพราะกลัวแต่ลาภสักการะของตนจักเสื่อมไปเช่นนี้ ชื่อว่าโต้แย้งคำสั่งสอนของพระศาสดา การโต้แย้งและทิฏฐิอันเลวทรามนั้นของบุคคลนั้น ย่อมเหมือนขุยของต้นไผ่ เมื่อไม้ไผ่ตกขุยก็ย่อมฆ่าตนเท่านั้นฉันใด แม้บุคคลนั้นก็ย่อมเกิดมาเพื่อฆ่าตน ก็คือว่าเกิดมาเพื่อผลาญตนเองฉันนั้น สมดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ผลนั้นแลย่อมฆ่าต้นกล้วยเสียนะคะ หมายความว่าต้นกล้วยพอออกผลแล้วเนี่ยต้นกล้วยก็ตายนะคะ ผลนั้นแลย่อมฆ่าไม้ไผ่เสีย ผลนั้นแลย่อมฆ่าไม้อ้อเสีย ลูกในท้องย่อมฆ่าแม่ม้าอัสดรเสีย ฉันใด สักการะก็ย่อมฆ่าบุรุษถ่อยเสียฉันนั้น ในเวลาจบพระธรรมเทศนา อุบาสิกาตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แก่บริษัทผู้ประชุมกันแล้ว ดังนี้แล เรื่องพระกาลเถระก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่พวกเราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งโดยการอ่านและการฟัง รวมทั้งการใคร่ครวญ การค้นคิด ที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นต้นให้บริบูรณ์ เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ